ครับคำถามวันนี้ เป็นในส่วนของเรื่องของ เอกสารเรื่องไฟแนนซ์
ในการ
คือถ้า มีการ จับจองรถเข้ามาแล้วนะผมยื่นเอกสารเรียบร้อยครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับอนุมัติภายใน
ค่ะ ค่ะ
อะไรวะเนี่ย
ภายใน
กี่ชั่วโมง
กี่ชั่วโมง
นะฮะภายในกี่ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าทีม งานวิเคราะห์เครดิตลูกค้าที่ทำงานตลอด
ค่ะ
24 ชั่วโมง
โอ้ย24 ชั่วโมงเลยไม่หลับไม่นอนเลยค่ะ
นะฮะตี 1ตี 2ก็ทำนะครับคือเราทำให้ลูกค้าได้รับ ผลที่ออกมาได้รวดเร็ว
ค่ะ
ให้มันพร้อมกับที่ลูกค้าอยากจะใช้รถลูกค้าบางรายนี่คือ
ใช่ค่ะ
ต้องการรถด่วนเลยเนี่ยคือเราก็ต้องไฟแนนซ์ก็ต้องด่วนตามด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะคำถามนะคะแจ้งไปแล้วนะคะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วก็ร่วมสนุกกับพวกเราได้เลยนะคะ
นะครับ
วันนี้เราจะมาในหัวข้อ
วันนี้เราจะมาในหัวข้อนะครับ
ค่ะแนะนำสเปครถเบื้องต้นนะคะ
นะฮะ
ของรถ forklift แชมป์นะคะ รุ่นที่เรานำมานี้จะเป็นรุ่นขนาด3ตันนะคะ
เดี๋ยว เราพาตัวรีวิวรถดีกว่านะครับ
หนูถือกล้องดีกว่าไหม
นะฮะ เอาเลยฮะจัดเลยนะครับตัวนี้
อ่ะ
CX 3030 นะครับ
ค่ะ เป็นรุ่น CX 3030 นะคะคือขนาด3ตันเสา3เมตรนะคะนี่เลยค่ะเสา3เมตรนะคะเป็นรถ ขนาด3ตันราคา 548,000 บาทนะคะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูไลฟ์อยู่นะคะ forklift แชมป์ที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะเป็นเครื่องดีเซลหรือว่าเป็นเครื่องเบนซินคะ ถ้าเป็นเครื่องดีเซลนะคะกด1เป็นเครื่องเบนซินกด2นะคะ
ร่วมสนุกกันนะครับร่วมสนุกขำๆนะฮะ
ร่วมสนุกกันตอบคำถามของพวกเราหน่อยนะคะ
ว่าลูกค้าได้ตื่นมาดูกันหรือยังนะฮะ
ค่ะ
นะครับให้น้องหมุมบิ๋มเปิดเครื่องให้ดูหน่อยนะครับ
สตาร์ทรถนะคะ
เปิดเครื่องครับเปิดเครื่องนะฮะ
เอาเปิดกระโปรงเหรอคะ หนูเปิดได้ไหมเนาะ ทางนี้อยู่ทางนี้
นะครับอ๋อนึกว่าหนังก็ได้กินเวลาไปนะฮะ นะครับ
เปิดเครื่องค่ะ
ตัวนี้นะครับผมเครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมขนาด54แรงม้านะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรารีวิวตัวสินค้าก่อนเนาะก่อนที่จะเข้าในส่วนของ
เรารีวิวก่อน
เนื้อหาสาระที่เราเตรียมกันมานะครับ
ค่ะ ขนาด3ตันของเราก็มีระบบสไลด์ชิปนะคะ
ตัวนี้ side shift นะครับผมไซส์ทั้งแผงงานะครับ
ค่ะระบบงานเลื่อนซ้ายขวา
ระบบเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมใช้งานง่ายนะครับ
ค่ะ ยังไม่ได้ดูเลย
เดี๋ยวเริ่มกันก่อนเลยนะครับผมในข้อแรกนะครับการใช้งานรถโฟล์คลิฟต์นะครับ
ค่ะ
ปิดกระโปรงหน่อย นะฮะ กดลงมาเลยกดลงมาเลยกดแรงๆ
หนูมีแรงไหมเนี่ย
นี่นะฮะผู้หญิงก็ปิดกระโปรงได้นะครับไม่ใช่เปิดกระโปรงนี่อย่างเดียวนะครับ
เปิดแล้วก็ปิดนะคะ
นะครับ มา ลุยเลยข้อหนึ่งนะครับผมการใช้งานโฟล์คลิฟต์ขั้นตอนแรกการใช้งานอย่างเจาะลึกการใช้งานอย่างถูกประเภทนะครับผมใช้งานอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ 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 หนึ่งนะคะตรวจระบบ เช็คการตรวจเช็คนะคะก่อนใช้งานนะคะคือตรวจเช็คอะไรบ้างนะคะมีตรวจเช็คระบบไฟหน้านะคะ เปิดต้องสตาร์ทไหมไม่ต้อง
ไม่ต้องนะฮะเปิดได้เลยนะครับนะลองขึ้นเลยลองขึ้นแล้วก็สตาร์ทให้ลูกค้าดูสิ นะครับ
ลองขึ้น
อันนี้ผู้หญิงก็ขับได้นะครับ นะ
สตาร์ทนะคะ
นี่นะครับ ก่อนเปิดเครื่องยนต์มานะครับผมหน้าปัดต้องติดนะครับหน้าปัดต้องติดปกตินะครับ
ค่ะ นี่เลยนะคะหน้าปัด
นะต้องติดมีแจ้งเกบอกนะครับ
นี่ มีเกณฑ์อะไรบอกทุกอย่างนะคะ ไฟต้องติด
นะลองติดเครื่องดูนะฮะ นี่นะครับ
สองนะคะ
แล้วเปิดไฟครับผมเปิดไฟหน้าดูนะครับระบบไฟต้องติดนะฮะ
ค่ะไฟ เปิดตรงไหนพี่เชา ฮะ
ตัวนี้จะเป็นไฟหรี่นะครับ
นี่นะคะ
แล้วเปิดอีกแก๊กนึง นี่จะเป็นไฟหน้านะครับ นี่นะฮะ
นี่จะเป็น
ไฟก็เป็นไฟ LED นะครับ ดับเครื่องเลยนะครับ จากเช็คระบบไฟแล้วนะผมก็จะมีในส่วนของ สัญญาณไฟถอยไฟฉุกเฉินนะครับเวลาถอยหลังแล้วก็จะมีเสียงสัญญาณเตือนแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวให้น้องโมบิมดับเครื่องก่อนนะครับดับเครื่องครับดับเครื่อง
ไม่ค่อยได้ยิน
อ ย่าไปกดอะไรเล่นนะครับผมเดี๋ยวมันจะบินนะฮะ
<laughs> ไม่ค่อยได้ยิน
ต่อไปนะครับผมหลังจากที่เราเช็คในส่วนของ
ค่ะ
ระบบไฟต่างๆแล้วนะครับผมไปข้อที่2กันเลย
เช็คระบบน้ำมันเครื่องนะคะเช็คระบบน้ำมันเชื้อเพลิง
น้ำมันเชื้อเพลิงเช็คตรงไหน น้ำมันเชื้อเพลิงก็เช็คที่หน้าปัดนะครับต้องเช็คที่หน้าปัดเพราะว่าจะมีเกบอกอยู่นะครับ
ตรงนี้เป็นรูปน้ำมัน
นะฮะจะเป็นเกน้ำมันบอกอยู่นะครับ
ค่ะและที่3นะคะเช็คระบบกรองอากาศนะคะ
เปิดกระโปรงดูกรองอากาศอยู่ตรงไหนนะครับ
เปิดกระโปรงอีกแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนี้เราจะ ให้ทางผู้ สุภาพสตรีดูแลนะครับผม สามารถใช้รถได้ดูแลรถด้วยตัวเองได้นะครับ ไปที่กรองอากาศนะครับ กรองอากาศครับ นะฮะ
ทางนี้
ใช่นะครับผมกรองอากาศนะครับเดี๋ยวลองแกะออกมาให้ลูกค้าดูสินะครับ ที่การแกะออกมาแล้วทำความสะอาดนะครับกรองอากาศนะครับ
ครั้งแรกที่หนูจะ แกะ
นะฮะ
จะมีล็อกนะคะ แล้วก็ดึงออกมานะคะ
นะครับมานั่นแหละ
หมุนก่อนนะคะเพราะว่ามันจะมีตรง
ตรงนั้นจะเป็นตัวบีบฝุ่นออกนะครับดึงหม้อกรองออกมานะครับ
ใช่ นี่นะคะ
ดึงในส่วนของกรองอากาศออกมานะฮะ
หนูต้องดึงตรงไหน
ดึงออกมาเลยฮะ นะฮะ
นี่นะคะ
ออกแรงดังอื้อเลยนะฮะ ดังนี้ไม่ดังโอ้ยนะฮะ
<laughs> ดังอื้อ
นะฮะ
<laughs> ตรงนี้นะคะที่มันจับกองที่มันจับอากาศนะคะที่มันจับพวก
ครับวิธีการทำความสะอาดตรวจเช็คทำความสะอาดคือต้องทำความสะอาดทุกครั้งก่อนใช้งานนะครับ
ฝุ่น ค่ะ ค่ะ
โดยการเป่าด้วยลมนะครับ
ค่ะ
เป่าจากด้านในออกมาด้านนอกนะครับ
ด้านในนะคะนี่นะคะเป่าจากด้านในนี้นะคะ แล้วก็เข้ามาเป่าด้านนอกอีกทีหนึ่ง
นะฮะ
นะคะ
ครับ
แล้วทีนี้พอเป่าเสร็จแล้วเราก็ยัดเข้าไป
นี่นะครับผู้หญิงก็ทำได้นะครับผมวิธีง่ายๆนะครับ
ครั้งแรกในชีวิตหนู <laughs> เนี่ยนี่คือครั้งแรกนะคะเนี่ย
ในการดูแลนะครับ เอาลิ้นไปไว้ข้างฝั่งโน้นข้างล่างนั่นแหละนะครับ นี่นะฮะ
ก็จะมีล็อกของมันนะคะ
นะครับ ดูแลง่ายๆเหมือนรถยนต์ทั่วไปนะครับแต่ ที่สำคัญเราต้องดูแลทุกครั้งนะผมก่อนใช้งานเพื่อยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ของเรานะครับ
โอเค
ข้อต่อไปนะครับผมหลังจาก ดูกรองอากาศแล้วนะครับ
ค่ะ
ถัดมาจะคือเราจะดูอะไรเอ่ย
เช็คระบบน้ำในหม้อน้ำ
เช็คระบบน้ำหม้อน้ำตอนนั้นคือนะฮะที่จับเมื่อกี้แหละนะฮะ
ค่ะ
จะเป็นหม้อพักน้ำสามารถดูได้ด้วยตาเปล่านะครับ
ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูได้ด้วยตาเปล่านะครับ
ว่าสี มันสีเปลี่ยนไหมนะคะ
ครับแล้วระดับน้ำมันยุบไปไหมนะครับ
มันจะมีระดับน้ำนี้นะคะ
ครับแต่ทุกครั้งนะครับทุกครั้งก่อนเราจะติดเครื่องสตาร์ทรถทำงานเนี่ยอยากจะให้มาดูที่ในตัวของฝาหม้อน้ำเปิดฝาหม้อน้ำดูจะดีกว่านะครับ
ค่ะ
คือ <coughs> เปิดฝาหม้อน้ำดูจะดีกว่านะครับ ต่อไปนะฮะหลังจากดูหม้อน้ำเสร็จแล้วนะผมน้ำไม่ขาดนะผมใช้งานได้
ตรวจ ค่ะ ต่อไปตรวจเช็คการรั่วซึมของระบบน้ำมันต่างๆรอบตัวรถนะคะ
นะฮะ นะครับ
ก็
ก็เดินดูเลยนะฮะเดินดูเลยนะครับรอบ
เดินดูรอบๆเลยนะคะ
นะครับที่ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับว่ามีประเก็นมีซีลมีอะไรรั่วตรงไหนไหมนะครับระบบ
ว่ามีน้ำมันไหลเยิ้มอะไรตรงไหนไหมนะคะ ตรวจเช็ค ข้อ ทีนี้ต่อไปจะเป็นหัวข้อใหญ่อีกหัวข้อหนึ่งนะคะการแนะนำการแก้ไขเฉพาะหน้าต่างๆนะคะ เช่นนะคะน้ำมันหมด ทำยังไง
แล้วเราต้องดูน้ำมันเครื่องก่อนสิ
อ่ะ
ไหนๆก็เปิดกระโปรงตรวจเช็คแล้วดูระดับน้ำมันเครื่องนะครับ นี่นะฮะ
อ๋อ
เช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับผม
หนู รู้ว่าหนูพูดตั้งแต่แรก
เช็คระดับน้ำมันเครื่องก่อนนะครับผมว่ามันขาดไหมนะครับ
ค่ะมันจะมี
นะฮะ
จุดบอกนะคะ
ครับ แล้วก็ระดับน้ำมันไฮดรอลิกนะครับผม ระดับน้ำมันไฮดรอลิกถังไฮดรอลิกก็อยู่นี่นะฮะ
ตัวนี้ใช่ไหม
ครับเปิดขึ้นมาดึงขึ้นมาต้องจุกนะครับ จะมีก้านวัดอยู่นะครับไฮดรอลิกก็อย่าให้ขาดนะครับ
นี่นะคะ
จะมีก้านวัดมาบอกอยู่เนาะนะครับน้ำมันไฮดรอลิกต้องใสนะครับ
ค่ะ เนี่ยต้องใส่อย่างนี้นะคะ
นะฮะ
ต้องเช็คทุกครั้งก่อนการใช้งานนะคะ
ครับผม อย่างแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่แล้วก็มาตรวจเช็คดูว่าแบตเตอรี่เรายังปกติไหมนะครับผมการบรรจุไฟยังปกติอยู่หรือเปล่านะครับ
ค่ะ
แล้วก็พวก จุดอัจฉริยะต่างๆด้วยนะครับ นะ สำคัญนะครับจุดอัจฉริยะต่างๆนะครับ เราต้องอัดน็อตทุกตัวนะครับเราต้องหมั่นตรวจเช็คนะครับผมว่ามันหลวมไหมนะครับถ้าหลวมเราก็ดำเนินการขันนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราดูรถกันเต็มๆเดี๋ยวให้น้องบุ๋มบิ๋มฝากช่องทางการติดต่อหน่อย
ช่องทางการติดต่อนะคะ
นะฮะ
เบอร์โทรนี่เลยค่ะศูนย์เป็นสำนักงานใหญ่นะคะ 056-221-555 นะคะเป็นของแชมป์เรานะคะติดต่อมาได้เลยนะคะถ้าสนใจรถโฟล์คลิฟท์แชมป์นะคะหรือจะเป็นเพจรถโฟล์คลิฟท์แชมป์นะคะ search หาได้เลยนะคะในทางช่องทาง YouTube ก็จะมีการรีวิวการทำงานการดูแลรักษาเครื่องยนต์อะไรทุกอย่างนะคะดูที่ YouTube ได้เลยนะคะตอนนี้เรามีช่อง YouTube แล้วเนาะ แต่ว่าที่เรากำลังไลฟ์สดอยู่ที่นี้คือที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะใครที่อยู่บ้านที่อยู่ใกล้แถวนี้อยากเข้าจะมาชมรถมาทดลองขับมาดูรถตัวจริงนะคะแวะมาหาเราได้เลยนะคะที่อำเภอชุมแพนะคะจังหวัด ขอนแก่นนะคะเริ่มอื่นแล้ว อ่ะแล้วทีนี้ร่วมสนุกกับเกมของพวกเรานะคะในการตอบคำถามนะคะที่เนี่ยหนูจะบุ๋มกำลังจะแจกเสื้อนะคะให้2ตัวนะคะท่านละ1ตัวนะคะสำหรับท่านที่เล่นเกมกับเรานะคะคำถามมีอยู่ว่า ยื่นไฟแนนซ์นะคะเอกสารครบนะคะ อนุมัติภายในกี่ชั่วโมงคะ อันนี้เป็นคำถามของเรานะคะ และรถที่เรานำมารีวิวตอนนี้นะคะจะเป็นรถรุ่นขนาด3ตันนะคะเสา3เมตรนะคะชื่อรุ่น CX3030 นะคะราคา 548,000 บาทนะคะเป็นราคาที่รวมแวตเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไป จะเป็น หัวข้อต่อไปนะคะ การแนะนำรถการแนะนำแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าต่างๆนะคะ หัวข้อแรกนะคะจะเป็นว่าถ้าน้ำมันหมดนะคะ
ครับ
ควรทำยังไงคะ
ในส่วนของ
พี่เชา
น้ำมันหมดนะครับ ถ้าจะให้ดีที่จะปล่อยให้หมดจะดีกว่านะฮะจะเป็นอันตรายต่อในส่วนของปั๊มโซล่าของเรานะครับ
ค่ะ
หลังจากน้ำมันหมดแล้วเนาะเครื่องยนต์ดับไปแล้วนะครับ
ค่ะ
สิ่งแรกที่จะทำคือ1นะฮะไปหาน้ำมันมานะครับไปซื้อน้ำมันมานะครับผมมาเติมพอเติมเสร็จแล้วต้องมีการไล่อากาศออกจากระบบน้ำมันนะครับนี่
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า
โดยการเปิดเครื่องมานะครับมันจะมีปั๊มนะครับ
เปิดกระโปรงขึ้น
จะมีปั๊มโซล่านะครับอยู่ทางด้านขวามือนะครับของตัวเครื่องนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ นะฮะ นี่นะครับ จะเป็นปั๊มโซล่าเนาะตัวนี้จะเป็นปั๊มแบบธรรมดานะครับผมมีตัวแยกน้ำมันนะครับ นี่นะฮะเราก็ดำเนินการไล่อากาศออกจากระบบก่อนนะครับโดยการไขน็อตนะครับตัวนี้นะครับ จะเป็นน็อตเบอร์10หัวผ่านะครับ คลายน็อตออกนะครับคลายน็อตออกแล้วก็ดำเนินการ นะครับปั๊มตัวนี้จะเป็นตัวแยกน้ำมันนะครับเราแยกน้ำมัน จนฟองอากาศที่อยู่ในระบบนะครับหายไปนะครับผมออกหมดจนเป็นน้ำมันใสๆไหลเลยนะฮะ
ออกหมดค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วคราวนี้นะครับผมเราก็ดำเนินการสตาร์ทเครื่องยนต์ได้เลยนะครับ
ค่ะ
เครื่องยนต์ก็จะใช้งานได้ปกตินะครับ
ถ้าเราไม่ไล่อากาศออกก่อนนะคะมันก็จะไม่ติดนะคะ
ถึงจะติดนะติดได้แต่ว่าเครื่องยนต์จะสะดุดนะครับเราต้องไล่อากาศออกจากระบบน้ำมันให้หมดนะครับ
มันก็จะดับ ค่ะ ต่อไปนะคะ ระบบไฟฟ้ามีปัญหานะคะควรตรวจเช็คที่ไหนบ้างคะ
ถ้าระบบไฟฟ้ามีปัญหานะครับผมอันดับแรกเลยหนึ่งนะลองดูว่าในส่วนตัวไหนมีปัญหานะครับถ้าจะเป็นที่อย่างพวกระบบไฟก็เช็คที่หลอดไฟก่อนว่าหลอดไฟเรามีปัญหาไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าแผงวงจรหน้าปัดไม่ติดนะครับให้ไปดูที่กล่องฟิวส์นะครับเราจะมีกล่องฟิวส์อยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เช็คว่าฟิวส์ตัวไหนมีการขาดเราก็แก้ไขเปลี่ยนนะครับผม
ค่ะแล้วก็มาเช็คที่แบตเตอรี่ด้วยนะคะ
ใช่ครับผมว่าแบตเตอรี่นะครับปกติไหมนะครับผมแล้วก็
ค่ะ
สวิตช์กุญแจเปิดปิดได้ปกติไหมนะครับ
ค่ะ
สวัสดี500 ล้านคนดูนะครับ ท่านใดมีคำถามถามได้นะครับ
ค่ะท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่นะคะ บุ๋มอยากจะทราบว่า
เดี๋ยวให้น้องหมูหมิมเต้นโชว์ดีกว่าจะให้คนยอดคนดูได้เยอะนะฮะ
บุ๋มอยากจะทราบว่า รถโฟล์คลิฟต์นะคะ เวลาเช็ค หมด น้ำมันเครื่อง นะคะ เช็คครั้งละกี่ชั่วโมงคะต่อครั้ง หมายถึงว่าเปลี่ยนถ่าย
หมายถึงรอบการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใช่ไหม
ค่ะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องค่ะ
ถ้าเช็คนี่คือต้องเช็คทุกวันนะครับก่อนใช้งานแต่ถ้ารอบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจะมี
ค่ะ
รอบ PM การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยเราจะมีบอกอยู่นะครับผมและทางเราก็มีบริการช่างไปเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ลูกค้านะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีรอบ250 500 ชั่วโมง750นะครับ 1,000 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้แต่เราเปลี่ยนถ่ายอันนี้เป็นคำถามนะ
ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุก
ทุก
กี่ชั่วโมงนะครับ
กี่ชั่วโมงคะ มีให้เลือกนะคะระหว่าง250ชั่วโมงหรือ500ชั่วโมงนะคะ
ท่านใดก็อยากจะร่วมสนุกก็ ร่วมทายกันเข้ามาเนาะจะได้ไม่เงียบไม่เหงานะครับ
ค่ะ พวกหนูเงียบเหงามากเลยตอนนี้
เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะฮะ
อย่าลืมนะคะช่องทางการติดต่อนะคะของรถโฟล์คลิฟท์แชมป์ของเรานะคะตรงนี้เลยนะคะเพจรถโฟล์คลิฟท์แชมป์นี่เลยนะคะทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะสอบถามราคารถนะคะหรือจะสอบถามจะออกรถใช้อะไรบ้างนะคะเอกสารอะไรบ้างนะคะหรือว่า ซื้อสดมีส่วนลดไหมซื้อผ่อนใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ
ครับ อยากได้เงื่อนไขไหนนะครับผมก็
ทักเข้ามาถามได้เลยนะคะ
inbox เข้ามาคุยกันนะครับ
ค่ะ หรือจะโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ056-22155 เป็นสำนักงานใหญ่นะคะเป็นเบอร์สำนักงานใหญ่เลยนะคะ
ไอ้บุ๊กบิ่มเช่นเต้นแบบโคโยตี้โชว์ให้กับแฟนเพจดูหน่อยสิว่าเผื่อจะดึงยอดคนดูให้ขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งเผื่อเขาเอาไปแชร์กันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้พี่ดูหุ่นหนู หุ่นหนูมันไม่ได้แล้วพี่
นะฮะ
จะเต้นเพลงอะไร
เปิดเพลงชอบเพลงไหนได้เต้นได้เลยนะฮะจินตนาการเพลงได้เลยจะเต้นแนวไหน
โอ้ มันต้องมี feeling แต่แรกพี่
หรอ
มันต้องมี feeling แต่แรก
นะฮะนะฮะเดี๋ยวรอ feeling แป๊บนึงนะฮะเดี๋ยว feeling ก็จะมานะฮะ
โอ้ตอนนี้
ต่อไปนะครับผมหลังจากที่เราดูในส่วนของระบบไฟแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปแล้วมีอะไรอีกครับผมนอกจากน้ำมันหมดนะครับผมระบบไฟมีปัญหานะครับ
ค่ะ
ค่างวดอ๋อนั้นไม่เกี่ยวเนาะค่างวดมีปัญหานี่ไม่เกี่ยวนะฮะต้องจ่ายให้ตรงนะฮะ
อ่า ค่ะ
ไอ้เรื่องค่างวดมีปัญหานี่ขึ้นอยู่กับลูกค้าแล้วเนาะนะครับ
ค่ะ หนูจะ
ดูนะฮะ ดูความพยายามนะฮะ
<laughs> หนูจะพยายาม
นี่สปริงแข็งมากนะครับสปริงแข็งมากนะฮะ
พี่
นะฮะจริงๆอะปิดง่ายนะครับแต่ว่าทำให้ดูปิดยากกว่าอย่างนั้นเองดึงเวลานะฮะดึงเวลา ข้อต่อไปครับ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ค่ะหมดแล้ว
นะฮะหมดแล้วเราจะทำยังไงกันดีครับเนี้ยนะฮะ
อันนี้มันแค่เบื้องต้นไงที่เราตรวจสอบได้ด้วยตัวเอง
ครับ เราก็ตรวจสอบด้วยตัวเองเนาะก็จะลักษณะของตัวโฟล์คลิฟต์เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของรถที่ใช้งานง่ายนะครับผมในส่วนของแชมป์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดูแลง่ายนะครับผมดูแลง่ายใช้งานง่ายนะครับผมและอีกอย่างเรามีทีมงานช่างดูแลตลอดอายุการใช้งานนะครับแถมเราประกันสินค้าให้ลูกค้าด้วยคือ 2 ปีหรือ
ค่ะ ค่ะ
2,000 ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนแล้วหลังจากหมดประกันเราจะมีบริการตรวจเช็คฟรีในปีที่ 3นะครับ
ตรวจเช็คให้ฟรี
ฟรี1ครั้งนะครับฟรี1ครั้งนะครับเป็นการตรวจเช็คระบบต่างๆนะครับผมของตัวรถนะครับตอนนี้เราส่งทีมงานช่างไปตรวจเช็คให้ลูกค้าฟรีเลยไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะครับ เราดูแลนะครับผม
เราไปหาถึงหน้างานเลยนะคะ
ในระยะประกันนี่บอกเลยว่าเราดูแลเป็นพิเศษนะครับ
ค่ะ
ถ้ารถท่านมีปัญหาสามารถโทรเข้ามาที่ส่วนกลางได้เลยนะครับผมเราก็จะจัดช่าง ไปดูแลลูกค้านะครับจนถึงหน้างานนะครับผม
ค่ะ ค่ะ และสินค้าเราก็มีอะไหล่นะคะไว้รองรับนะคะก็คอยบริการแน่นอนนะคะ
หรือ ครับ อะไหล่นี้บอกว่ามีเป็นกระตากนะฮะอะไหล่มีเป็นโกดังนะครับไม่ต้องกลัว
<laughs> ไม่ต้องกลัวนะคะ
นะครับ เรื่องการซื้ออะไหล่ก็ช่องทางการติดต่อก็เป็นช่องทางออนไลน์เนาะนะครับเรามีการจัดส่งอะไหล่ให้ลูกค้านะครับผมถึงหน้างานเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูในส่วนของตัวรถอีกรอบนึงเนาะนะครับตัวนี้เป็นยางตันนะครับ นะฮะ ระบบ side shift นะผมงายาวมาตรฐาน 1.22 เมตรนะผมเมตร22 เซนนะครับ นะเพลาใหญ่นะครับ พวกระบบสายไฮดรอลิกมาตรฐานนะครับ นะฮะ สายไฮดรอลิกแล้วก็ใช้ของอีตันนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวเลยเรื่องการรับแรงดันนะครับ นี่อุปกรณ์มาตรฐานนะครับ ราคา 548,000 นะครับในส่วนของ3ตันเสา3เมตรนะครับ ท่านใดอยากดูสินค้าเพิ่มเติมนะครับดูสินค้าเพิ่มเติมนะครับผมก็เข้าไปที่นี่นะฮะเป็นเว็บไซต์ของเราครับผม www.champthai.com นะฮะ เดี๋ยวให้ <coughs> น้องบุ๋มบิ๋มลอง
คะขับเหรอคะ
ขับให้ลูกค้าดูหน่อยนะครับผมว่ารถเราขับง่ายผู้หญิงก็ขับได้นะครับผมจะอย่าไปเสียบอะไรนะฮะ
ได้เลยค่ะ ได้ค่ะ
ลองขับให้ลูกค้าดู
วันแรกเลยนะคะ
นะครับ นี่เป็นครั้งแรกนะฮะ
เปิดสวิตช์ครั้งแรกวันหนู
ครั้งแรกก็จะเสียวเยอะหน่อยนะครับ
ดูผ้าอางข้างหน้าก่อนนะ <laughs> อันนี้เบรกมือใช่ไหมพี่
ดูนะฮะ ตอนเบรกมือไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะฮะเรา
ปล่อยเหรอ
ใส่เกียร์แล้วไปได้เลยนะครับ เหยียบ นะฮะ นี่นะฮะ ดูนะฮะ ผู้หญิงก็ใช้งานได้นะครับขับได้นะครับท่านใดเป็นเจ้าของกิจการนะครับผม ยังไม่มีลูกน้องก็ขับเองได้เลยนะครับตัวนี้ขับใช้งานง่ายนะฮะนี่ดูการสวิงนะฮะ เดี๋ยวลองยกในส่วนของ control ให้ดูหน่อยนะครับ ยกงาขึ้นนะฮะ นี่นะครับ ตรงนี้ความสูง3เมตรนะครับ ความสูง3เมตรจากพื้นถึงงานะครับ Control ตัวนี้จะมี3ตัวเนาะนะครับจะมีตัว ยกขึ้นยกลงนะครับผมแล้วก็เอนเสาไปข้างหน้านะครับด้านหน้าด้านหลังอย่างนี้แล้วก็จะเป็นตัว ที่3ก็จะเป็นตัวซ้ายชิปซ้ายขวานะครับ นะฮะตัวนี้ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ drop ลงไปไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าในส่วนของเครื่องยนต์นะเขาตั้งไว้นะฮะว่าถ้าแรงดันน่ะมันสุดแล้วนะผมในส่วนของไฮดรอลิกเนี่ยระบบเครื่องยนต์จะตัดการทำงานของปั๊มนะครับ เพื่อป้องกันความเสียหายของสายไฮดรอลิกนะฮะ นี่ตัวนี้ระบบนะครับ ระบบชะลอก่อนถึงพื้นด้วยนะครับผมเวลาเราวางของนะครับป้องกันการเสียหายนะครับเวลาเราวาง ลูกค้าบางท่านเอาไป ขนย้ายพวก เครื่องดื่มนะครับเพราะพวกนี้มันแตกได้นะครับผมคือเวลาเราวางของลงเนี่ยมันจะมีช่วงชะลอในส่วนของ แผงงานะครับชะลอของงานะครับ
ขับง่ายมากเลย ขับง่ายมากขับง่ายมากเลยนะคะ หนูเพิ่งขับครั้งแรกนะคะ
ครับครั้งแรกเนาะ
ค่ะ แล้วหนูดับ
นะครับ
<laughs> ไม่เอาขึ้น
แล้วก็ในส่วนต่อไปก็ให้น้องบุ๋มบิ๋มฝากช่องทางการติดต่ออีกรอบนึงสำหรับท่านใดที่สนใจโฟล์คลิฟท์แชมป์แต่ว่ายังไม่รู้จะติดต่อช่องทางไหนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ช่องทางแรกเลยนะคะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะของสำนักงานใหญ่นะคะเบอร์โทร 056-221-555 นะคะที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะโทรติดต่อไปได้เลยนะคะจะมีพนักงานรอรับสายอยู่นะคะและช่องทางที่2นะคะจะเป็นช่องทางของเพจนี้เลยค่ะเพจที่เรากำลังไลฟ์สดนะคะโฟล์คลิฟท์แชมป์นะคะช่องทางที่3นะคะเป็น Line แอดนะคะ Line แอดแชมป์นะคะมีแอดนำหน้านะคะ CHAMP แล้วก็ขีดแล้วก็ตัว F นะคะอาจจะเป็น Line แอดของโฟล์คลิฟท์เรานะคะ มี3ช่องทางแล้วเนาะแล้วทีนี้ก็จะเป็นช่องทางที่4นะคะที่เรากำลังทำอยู่นะคะคือเป็นช่องทาง YouTube นะคะเป็นการดูแลรักษาบ้างหรือการรีวิว สินค้าของเรานะคะ เข้าไปศึกษาได้เลยนะคะใครที่กำลังมองหารถ โฟล์คลิฟท์สักคันอยู่นะคะดูได้หลายทางเลยนะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะที่จังหวัดขอนแก่นนะคะเป็นสำนักงานใหญ่สาขา2ของเรานะคะอยู่ที่อำเภอชุมแพนะคะ มาหาเราได้นะคะถ้าบ้านใกล้เคียงเคียงเนาะจังหวัดใกล้เคียงนะคะอยากเข้ามาชมรถนะคะมาที่อำเภอชุมแพได้เลยนะคะจะเป็นทางมันจะติดอยู่กับถนนนะคะถนนใหญ่นะคะเส้นที่จะเข้าทาง ขอนแก่นนะคะก่อนถึงปั๊มปตท.นะคะ ออกมาจากโรงเรียนชุมแพศึกษานะคะ500 เมตรนะคะเข้ามาหาเราได้เลยจะมีป้ายแชมป์ใหญ่ๆนะคะอยู่เลยนะคะ หมดแล้วค่ะพี่ <laughs> รัวเลยหนู
เดี๋ยวรีวิวหน่อยนะครับ นี่ให้ดูกันอีกรอบนึงนะครับ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ นี่นะฮะ การใส่เกียร์ก็เดินหน้าอย่างนี้เลยนะครับใช้งานง่ายนะครับ ระบบ ไมล์หน้าปัดเป็นดิจิตอลนะครับผมมีเกจบอกระดับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ระดับความร้อนของหม้อน้ำระดับความร้อนของหม้อน้ำมันเกียร์นะครับ ตัวนี้ยางตันนะครับ
ค่ะ
นะฮะถ้าซื้อไปแล้วไปเจอลมข้างในนี่เอามาคืนได้เลยนะครับ
<laughs> อันนี้เป็นยางตันนะคะ
ตัวนี้ยางตันนี่คือพวกวัสดุร้านวัสดุก่อสร้างที่แบบ ลุยๆนะครับไม่ต้องกลัวยางรั่วนะฮะ
ค่ะ
พวกธุรกิจในส่วนของขยะรีไซเคิลนี่ก็ต้องใช้
ค่ะ
forklift นะครับเพราะว่ามันเป็นยางตันนะครับ
พวกของเก่าเนาะร้านของเก่านะคะ
ก็ฝากในส่วนของ รถโฟล์คลิฟท์แชมป์นะครับผมนะไว้ใน ความอนุเคราะห์ของทางลูกค้านะครับท่านใดที่เข้ามาที่ยังมองหาในส่วนของตัวโฟล์คลิฟท์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาไว้ใช้งานของเรารับเงื่อนไขทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะครับผม
ค่ะ
พูดถึงเงินสดและเงินผ่อนเนี่ยเดี๋ยวให้น้องบุ๋มบิ๋มเฉลยในส่วนของคำถามของเราดีกว่าว่าเราที่เราถามไปว่าการยื่นเอกสาร
ค่ะ
ใช้ผลกี่ชั่วโมงรอผลอนุมัติกี่ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ คำตอบนะคะ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ
นี่ไวมาก
ภายใน 24 ชั่วโมงไวมากๆเลยนะคะ
ครับผมทราบผลภายใน 24 ชั่วโมงนะครับไวจริงๆนะฮะไฟแนนซ์ของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรียกได้ว่ายื่นเช้านี่เที่ยงนี่
รู้เรื่องเลย <laughs>
รู้เรื่องนะครับเย็นตอนเย็นรับรถได้เลยอ่ะพูดง่ายๆนะครับ
ภายใน1วันเนี่ย 24 ชั่วโมงเราเนี่ยนะคะ รู้เรื่องเลยนะคะ
นะครับผมก็วันนี้ก็ในส่วนของเพจโฟล์คลิฟท์แชมป์นะผมก็จะมีเนื้อหาสาระ มาให้ลูกค้า
ค่ะ
พอสมควรนะครับผมหรือ
ค่ะ
ตัวนี้อาจจะลูกค้าบางคนนะครับผมอาจจะทราบอยู่แล้วเนาะเรื่องในการของการดูแลรักษารถนะครับผมก็
ค่ะ หรือว่าบางท่านที่เพิ่งซื้อไปไม่เคยใช้รถโฟล์คลิฟต์นะคะ
ครับ
ก็มา ย้อนดูของเราได้นะคะ
ครับผม ก็วันนี้ก็ในส่วนของเวลาเนาะก็หมดแล้วนะครับเวลาหมดแล้วก็ไม่อยากกระจากลากันเลยนะครับก็อยากจะอยู่ต่อนานๆนะฮะ
ค่ะ <laughs> ใช่เลยพี่ <laughs>
นะครับผมก็วันนี้ก็สำหรับผมกูรูชาวกับกูรูบิ๋มนะครับผมกับ
ค่ะ
ศูนย์รถแชมป์ชุมแพนะครับผมก็
ค่ะใช่ค่ะ
ขอตัวลาลูกค้าไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าจะมีคอนเทนต์อะไรนะครับก็ฝากติดตามกันหน่อยนะฮะฝากติดตามกันกดติดตามไว้นะผมหรือลูกค้าท่านใดอยากจะดูส่วนไหนอยากจะดูอะไรนะครับ
อำลา ค่ะ ค่ะ หรือ ค่ะ หรือลูกค้า ค่ะ
ให้เราทำคอนเทนต์แบบไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้เราก็คิดไม่ออกกันแล้วนะครับ
ค่ะ <laughs>
คอมเมนต์มาได้นะฮะเราจะหาคอนเทนต์ใหม่ๆมาให้ลูกค้าดูนะครับผม
ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับผมโฟล์คลิฟกับเพจโฟล์คลิฟท์แชมป์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ